สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกัน 30 มกราคม 69 จ้า จ่อมื้อจ่อเว็นแล้วเด้อ มื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวย ฝันเด็ดฝันดีฝันดังบ่น้อค่ะ มื้อนี้สาวบ้านนาหยิบยกเอาวิดีโอเนาะค่ะ แนวทางแล้วก็เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศเช้าๆ มาฝากพี่ตอนน้อง ผู้ใดอยู่ทางไกลคิดฮอดบ้านก็เบิ่งเอาจ้ะ เช้าๆ นี่ผู้เฒ่าเพิ่นสิเอางัวออกไปปล่อยเด้อพี่น้องค่ะ ขี่ซาเล้งนำก้นจ้ะ ก็เลยได้ถ่ายคลิปมาฝากพี่ตอนน้อง คิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปเอาจ้ะ หลายผู้หลายคนถามมาว่าสาวบ้านนาฝันหยังบ่ บ่ฝันเด้อพี่น้อง ยังบ่ฝันจ้ะ หลังจากความฝันเข้าสองงวดติดพี่น้องจ้า งวดนี้ก็จอบอยู่จักสิฝันบ่ฝันจ้ะ บ่ฝันค่ะ หรือว่ามื้อเลขออกบ่แน่ค่ะ จอบเบิ่งค่ะ โอ้ พี่น้องมาฮอดหม่องนี้บรรยากาศดีดีค่ะ หมอกลงเบิ่งแน่ หมอกปกคลุม ยามมื้อเช้าหมอกลงอากาศหนาว สวยออกมาฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงคักอีหลีจ้ะ พระอาทิตย์อย่างงามเลยพี่น้อง ช่วงนี้ขึ้นประมาณ 8 โมงครึ่งเด้อค่ะนี่ พระอาทิตย์ขึ้นดวงบักใหญ่เลย อากาศดียามมื้อเช้าจ้ะ ผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องอย่าลืมเด้อ ทักทายมาได้จ้า QR code ขึ้นให้ในคลิปนี้ล่ะ ทักทายมาได้เด้อ บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขความฝัน เลขดับแม่นๆ จังซี้จ้ะ ประหยัดต้นทุนก็ทักทายมาได้ คลิปนี้สาวบ้านนาหยิบยกตัวเลขเนาะค่ะ เลขชอบส่วนตัวของแม่ดวงใจแล้วกะ เหตุการณ์จริงบ่ได้ฝันพี่น้องค่ะ เพิ่นเว้าสู่ฟัง หรือทะเบียนรถเพิ่นสิมา อันนี้บ่แน่ใจเด้อพี่น้องค่ะ เอามาเว้าสู่กันฟัง มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเด้ค่ะ บ่แม่นความฝันค่ะ เป็นเรื่องจริง เพิ่นขับรถไปงานศพอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องจ๋า ไปกับครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะ กบโตบักใหญ่ ถนนสี่เลน กบจั่งใดคือสามารถข้ามถนนมาได้ เพิ่นก็เลยจอดรถค่ะ จั่งใดจับกบได้พี่น้อง จับได้เลยเด้อค่ะ อันนี้เรื่องจริงเด้อค่ะ จับกลับมาปล่อยอยู่บ้านเพิ่นพร้อม หรือว่าทะเบียนรถเพิ่นสิมา อันนี้สาวบ้านนาหยิบยกมาเว้าสู่กันฟัง ไม่ได้ฝัน เป็นเรื่องจริง เหตุการณ์จริง คือกบโตบักใหญ่เลยค่ะ ข้ามถนนสี่เลน เพิ่นเลยจอดรถแล้วจับแล้วก็เอากลับมาบ้าน มาปล่อยอยู่บ้านจ้ะ กบตัวนั้น 6 ขีดพี่น้อง ใหญ่คักอีหลี ชั่งได้ 6 ขีด เพิ่นว่า อันนี้เว้าสู่กันฟังจ้ะ แล้วก็ตัวเลขที่เพิ่นชอบเนาะค่ะ บ่หลายหางพี่น้อง สามคู่แค่นั้นจ้ะ ลองพิจารณาเบิ่งสำหรับผู้มักตัวเลขแม่ดวงใจ 12 ล้านเด้อค่ะ ยังมีเอฟซีถามมาอยู่ สาวบ้านนาก็เลยไปถามเพิ่นให้ แล้วเพิ่นก็เว้าเรื่องกบตัดหน้ารถนี่ล่ะ มาฝากพี่ต้อนน้อง ค่าเป็นมีบุญสัมพันธ์เนาะค่ะ ค่ามีดวงสัมพันธ์กัน ตัวเลขแม่ดวงใจเนาะค่ะ งวดที่เข้า 6116 คืองวดวันที่ 2 นั่นเข้าของเพิ่นจ้ะ งวดวันที่ 17 ว่างหั้นหลุดค่ะ ตามต่อบ่เป็นหยังจ้ะ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 ของปีที่ได้นำหยิบยกตัวเลขของแม่ดวงใจ 12 ล้านมาฝากพี่ต้อนน้อง ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะ เอ้า เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเขียนตัวเลขเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 1 กุมภา 69 ถึงทะเบียนรถที่กบวิ่งตัดหน้า แล้วก็ตัวเลขที่ชอบเนาะค่ะ สิเขียนใส่กระดาษ เขียนกำกับไว้พร้อม แล้วก็เอางวดเก่ามาให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะ จะได้เปรียบเทียบในการตัดสินใจ คันบ่มักเลื่อนผ่านเด้อค่ะ คลิปนี้ คันมักก็จัดได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำ เอ้า พี่น้องค่ะ สิเขียนใส่กระดาษตัวเลขในงวดวันที่ 1 กุมภา 69 ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า ค่ะ เอฟซี ตัวเลขที่เพิ่นชอบเนาะค่ะ ในงวดนี้คือ 46 56 91 มักแค่สามโต คันมักกะจัดได้เด้อค่ะ ตัวเลขที่ชอบ สำหรับตัวเลขที่กบวิ่งตัดหน้ารถ รถเพิ่น 5177 ตัดเล่นเอาเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง มันเป็นไปบ่ได้หรอกค่ะ กบโตบักใหญ่จั่งซั้น สิแล่นมาตัดหน้ารถ ถนนสี่เลน เพิ่นจอดรถจับได้เสยพี่น้องค่ะ ปกติแล้วสัญชาตญาณกบแล้วมันต้องกระโดดหนีเนาะ อันนี้ยอมให้จับแหมค่ะ เพิ่นเอากลับบ้านมาพร้อมแหมค่ะ มาปล่อยไว้บ้านเพิ่นแหม อยู่สระบ้านเพิ่นแหม เดี๋ยวถ้าแม่นสาวบ้านนาไป เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปถ่ายกบตัวนี้ให้เบิ่งเด้อ ถ้าแม่นว่ายังอยู่ในบ่ออยู่ สิหาเพิ่นพ้อบ่จ้ะ 5177 มักจัดได้เด้อค่ะ งวดหว่างหั้นหลุดจ้ะ อันนี้งวดเก่า อันนี้งวดใหม่จ้ะ สังเกตแล้วเพิ่นก็ยังมัก 64 65 อายุเพิ่นเด้ค่ะ เนาะค่ะ อันนี้เลขมักเพิ่นเด้อค่ะ งวดหว่างหั้นหลุด พิจารณาเบิ่งสำหรับผู้มักตัวเลขแม่ดวงใจ 12 ล้านค่ะ เรื่องจริงเด้อค่ะ กบนี่ วิ่งตัดหน้ารถนี่ บ่แม่นความฝันจ้ะ เรื่องจริงเกิดขึ้นอีหลีจ้ะ กบโตบักใหญ่ซ้ำ เอาแคปหน้าจอเอาจ้า โอ้ 46 นี่สาวบ้านนามักอยู่ค่ะ อายุสาวบ้านนาเด้นี่ค่ะ 46 นี่ บ่แน่เด้อค่ะ เอาพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอเอาจ้า เลข 6 นี่ ย่านซื้อบ่ได้ค่ะ ติด 6 มันติดกระแสไหมคะ มันเป็นเลขดังหลายอาจารย์หลายสำนักเลยล่ะค่ะ แล้วเลขทั้งแม่ดวงใจ 12 ล้านนี่ยังติด 6 อยู่ค่ะ 46 56 ไปจังซี่ เลขติด 6 นี่ สาวบ้านนาย้านค่ะ ย้านเข้าโครงการคนละครึ่ง มันดังโพดไหมค่ะ ย้านมันหลุดแต้มขึ้นแต้มลงแต้มอยู่ ถ้าดังจังซี่ กะลองพิจารณาเบิ่งเนาะ ตัวเลขกะคันมักหรือว่าชนอาจารย์ใดกะลองไปลงทุนเบิ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเลาะมื้อเลขออกหรือเช้าวันเลขออก เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นฝันหยังบ่เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแม่ดวงใจนี่ ค่ะแม่นมีแนวทางมามื้อเลขออกโค้งสุดท้าย เว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังค่ะ กะตามนั้น เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่ตอนน้องพร้อม สำหรับผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะค่ะ ค่ะแม่นคิดฮอดบ้านกะเบิ่งเอาบรรยากาศวิวสวยๆ บ้านเฮาค่ะ ขอบอกเลยว่าสดชื่นคักค่ะ ยามมื้อเช้า หายใจโล่งพร้อมค่ะ เอาพี่น้องคะ คลิปนี้ก็รวยๆ ปังๆ เด้อค่ะ รวยๆ ปังๆ สู่คู่สู่คน ขอให้สาวบ้านนาบอก FC ตัวใดก็ขอให้โชคให้หมาน ขอให้มีบุญสัมพันธ์ ถ้าบุญสัมพันธ์แล้วจั่งใดก็ถืกพี่น้อง ให้บุญหนุนนำพร้อมจ้ะ เอารวยๆ ปังๆ ค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า